สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคน ผู้อยู่ทั้งใกล้ทั้งไกล มื้อนี้อยู่กลางท่งอีกคือเก่า โอ้ แดดแจ่มเลย ประมาณบ่าย 2 กว่าๆ พาพ่อพาแม่พาพี่พาน้องเอฟซีมาเลี้ยงงัวอีก อยู่กลางท่ง ลุกขึ้นมา เข้ากล้องเร็ว เร็ว <coughs> มื้อนี้งัวบ่เที่ยว พากันกินหญ้าเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยเว้ย แปลก แปลกมาก งัวบ่เที่ยว เก็บบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง ผู้อยู่ไกลๆ สิได้คิดฮอดบ้านเฮา ก็สิว่าเป็นจั่งใดน้อทางบ้าน บรรยากาศ หน้าแล้งก็ได้ส่ำนี้แหละ เสียงกระโหลง เสียงกระแดง เสียงธรรมชาติ หามลพิษบ่มี มีแต่ความบริสุทธิ์ พี่น้องเอ้ย ผู้จากบ้านจากเมืองก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเก็บเงินเด้อ มาสร้างมาแปลงบ้านเฮา บ้านเฮามันก็ส่ำนี้แหละ ผู้ใดมีงัวหลายก็ยังว่าโอเค ผู้บ่มีก็เลยแย่ ขอคนละไลค์เด้อพี่น้องเอฟซีเอ้ย พอได้เป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อๆ ไปให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง บรรยากาศในท่งไฮ่ท่งนา บ่คือในเมืองใหญ่ มีแต่ธรรมชาติล้วนๆ เบิ่งแล้วก็จะมีกำลังใจทำงานต่อไป มันเหนื่อยปานใด เมื่อยปานใดก็ยังก็ได้สู้ เบิ่งงัวกินหญ้าในท่งก็จะได้มีกำลังใจขึ้น ฟังเสียงเคาะเสียงกะโลง โอ้ย มีความสุขหลาย เทศกาลปีใหม่ก็ผ่านไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นสงกรานต์ เก็บเงินไว้หลายๆ สงกรานต์กลับมายามบ้าน มาม่วนกันอยู่บ้านเด้อ พ่อแม่พี่น้องทางบ้านก็ยังคอย คอยลูกคอยหลาน ที่ไปทำงานอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย ให้ประสบความสำเร็จ ได้เงินได้ทอง เก็บไว้กำไว้ อย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย และบ้านเฮาก็เป็นจั่งซี้ <coughs> มีแต่ความบริสุทธิ์ให้กัน อันนี้ก็จากบ้านดนคือกัน 30 กว่าปี พอได้เข้ามาสัมผัสแล้วก็ โอ้ย โอเค บ่คิดว่าสิไปอีกแล้วกรุงเทพฯ ยอมแพ้แล้ว ยกธงขาว บ่เอาอีกแล้ว เมืองเจริญ สู้บ้านเฮาบ่ได้ดอก ไปไสมาไสก็สะดวก รถบ่เคยติด กำหนดเวลาไปได้เป๊ะๆ คันอยู่กรุงเทพฯ เอิ้นสั่ง สั่งฟ้า ฟ้าวกินเด้อ ฟ้าวกิน อีกบ่จักชั่วโมงก็ได้เข้าบ้านแล้ว ตอนนี้พระเอกประจำฝูงเลย พระเอก พระเอก พระเอกประจำฝูง ขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังแรงใจ ที่เข้ามาเบิ่งให้ เก็บภาพเด็กน้อยเลี้ยงงัว <laughs> นี่ หัวหน้าใหญ่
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 วันนี้ก็มีแต่ลูกแอ่ตัว
เออ เดี๋ยวหัวหน้าใหญ่ อันนี้หัวหน้ารองนี่ <laughs> หัวหน้ารอง
กันเหรอ
เออ ฮะ
ได้กันแล้ว
โอ้ย ได้หลายเติบแล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อ เอฟซี ทุกๆ กำลังใจที่เข้ามาเบิ่งให้ ขอจักไลค์เด้อ คนละไลค์ คนละไลค์ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีนั้นได้